สวัสดีสมาชิกนะครับ ชวนชมรถ สี่ ประตูนะครับ กระบะ Isuzu Dmax Hilander ครับ ปี สองพันห้า มือเดียวป้ายแดงครับ สี่ ประตูตัวยกสูงครับ คันนี้ สามจุดศูนย์ ดีเซลคอมมันเร็วครับ เกียร์ธรรมดา รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ใครที่กำลังมองหารถ สี่ ประตูไว้ใช้งานนะครับ คันนี้เครื่อง สามจุดศูนย์ ดีเซล เกียร์ธรรมดาครับ ปี สองพันห้า รถสวยสภาพสมบูรณ์ครับ สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทยนะครับ เบอร์โทรกับไลน์อยู่นี่นะครับ ติดต่อได้ตลอดครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้นะครับ รถอยู่ที่คลองเจ็ดปทุมธานีนะครับ บริการจัดส่งทั่วไทย ถ้าท่านกำลังหารถใช้งานนะครับ สี่ ประตูตัวสูงแท้ครับ รถสวยครับ ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ พร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอนนะครับ ใครที่กำลังเล็งหา สี่ ประตูนะครับ คันนี้สวยมากๆนะครับ มาเช็คมาชมดูได้เลยครับ รถอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้นะครับ คัดและเช็คมาเรียบร้อย ไม่มีชนหนักอัดต่อหรือพลิกคว่ำ สีสันเงางาม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ กระบะสวยๆ คันนี้ยางเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่ครับ ใครที่ชอบทรงนี้แนวนี้นะครับ นำไปใช้งานต่อได้เลยครับ รถสภาพสมบูรณ์นะครับ กับปี สองพันห้า ของ D-Max นะครับ เป็นตัว Highlander สูงแท้จากโรงงานนะครับ รถสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ ดูดอกยางนะครับ เพิ่งเปลี่ยนมาเอกสารครบถูกต้องนะครับ พร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอนนะครับ ภายในก็เป็นระบบไฟฟ้านะครับ กระจกซ้ายขวาพับไฟฟ้านะครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์มากๆนะครับ สี่ ประตูใช้งานขึ้นลงสะดวกสบาย ใช้งานไปแล้ว สองแสนสามหมื่น กิโลเมตรนะครับ กับรถมือเดียวป้ายแดงเจ้าของเดียวครับ รถสวยสมบูรณ์นะครับ ภายในก็เป็นเบาะหนังระบบไฟฟ้านะครับ มีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ แต่เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างแน่นครบทุกจุดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นรายละเอียดเล็กๆเท่านั้นนะครับ ท่านสนใจหาเอาไปใช้งานนะครับ ไปเช็คไปชมดูรถตรวจสอบสภาพทดลองขับนะครับ และบ้านไกลนะครับ ถ้าท่านไม่สะดวกเดินทางนะครับ รถคันนี้พร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอนครับ สามารถจัดส่งให้ท่านได้ถึงหน้าบ้านนะครับ แจ้งจากช่อง A YouTube รถมือสอง ขอส่วนลดและการันตีการจัดส่งให้กับสมาชิกได้เลยครับ การันตีนะครับว่าถึงบ้านท่านแน่นอน รอรับเช็ครถได้เลยครับ ถ้าท่านดูไม่ได้เช็คไม่เก่ง แอดมินคัดและเช็คมาเรียบร้อยแล้วนะครับ สนใจอยากได้ไว้ใช้งานโทรเจรจาสอบถามได้เลยครับ เบอร์โทรกับไลน์อยู่นี่ ติดต่อได้ตลอดครับ รถสวยสภาพพร้อมใช้กับเครื่อง สามจุดศูนย์ ดีเซลเกียร์ธรรมดาคอมเร็วครับ รถสวยทรงนี้ถูกใจโทรเจรจาสอบถามกันเข้าไปได้ครับ สีสันนี่เงางามนะครับ เงาฉ่ำริ้วรอยแทบจะไม่เจอนะครับ ตีไว้ว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เกียร์เครื่องยนต์ช่วงล่างสมบูรณ์แน่นๆนะครับ รถสภาพแบบนี้คุ้มหรือไม่ถูกใจหรือเปล่า สมาชิกลองตัดสินใจดูนะครับ สำหรับแอดมินคัดและเช็ครวมถึงการันตีการจัดส่ง และการันตีไม่มีชนหนักอัดต่อในพลิกคว่ำนะครับ ดูไม่ได้คัดไม่เก่งเราช่วยคัดเราช่วยเช็คนะครับ จากทีมงานที่มีประสบการณ์ในการคัดรถคัดกันอยู่ทุกวันนะครับ เอาเป็นว่ารถสภาพพร้อมใช้มากๆนะครับ นำมาฝากให้กับสมาชิกที่กำลังหารถใช้งานนะครับ พร้อมขับพร้อมขายเลยนะครับ เอกสารครบนะครับ รอเช็ครถที่หน้าบ้านได้เลยครับ เดี๋ยวขับส่งให้ครับ รถสวยทรงนี้ถูกใจโทรเจรจาได้เลยครับ กับ สี่ ประตูตัวยกสูงแท้นะครับ รถสภาพพร้อมใช้เกียร์เครื่องยนต์แน่นสมบูรณ์ครบทุกจุดนะครับ โดยรวม D-Max เป็นที่รู้กันครับ อะไหล่หาง่ายดูแลไม่ยากไม่แรงไม่แพงครับ และคันนี้สภาพเรียกว่า งามจัดครับนำไปใช้งานกันต่อได้เลยกับรถทรงสวยๆสภาพสมบูรณ์คัดและเช็คมาให้สมาชิกที่กำลังมองหารถใช้งานนะครับขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับหวังว่าตัวนี้จะถูกใจสมาชิกสายกระบะนะครับเน้นเอาไปใช้งานสุดคุ้มนะครับไม่ต้องซื้อมือหนึ่งไม่ต้องซื้อแรงๆไม่ต้องซื้อแพงๆเรามาซื้อสภาพแบบนี้นะครับใช้งานกันได้อีกยาวครับขอบพระคุณนะครับถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับรถสวยสภาพสมบูรณ์ครับคันนี้